นี่ตอนนี้เรามาชมพระพุทธรูปแกะสลักตีวัดห้วยผาเกี๋ยงเนี่ย อันนี้ เขามาเข้ามาแบบงงๆว่าจะเดินไปทางไหนมาหูเดี๋ยวค่อยไปดูกันเด้อ นี่เป็นมีบันไดนี่ นี่ไง นี่ไง ทางชม ต้นไม้บัง โอเค let's go ลงไปตั้งแต่แต่อ๋อลงบันได มันจะมีบันไดปุ้นหรอบ ใช่เหรอ นี่ นี่กะโอ้ปีตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยนะเนี่ย เอ่อ จะมีบันไดหลายหลายโซนน่าจะเลือกลงตีรู้สึกว่าปลอดภัยที่สุดแต่กี้บ่กล้าลงอันนี้ ทางเดินจะอยู่ใต้อาคารนะเจ้าลงบันไดมา ก็จะเจอ ว้าว เงียบสงบ ว้าว สวยงามมาก สวยงามมาก โอ้ มีพระแม่ธรณีด้วย อันนี้ก็สามารถ มันมีบันไดสาวขึ้นไปได้ด้วยกะบ่กล้าขึ้น ต้องเป็นผู้ชายนะ อันนี้ถ้าเป็นบันไดแบบนี้เขาบ่ลงเขาจะมาลงให้ นี่ปลอดภัยกว่า โอ้ ว้าว สวยงามมากเลยทุกคน โอ้ สวยมาก นี่คืออยู่ในป่านะ นี่ไงผ้านอนพี่ โอ้ยบันไดไปตรงนี้เลย ว้าว โอ้ พระปางอุ้มบาท โอ้พี่ใช้ผ้าสีดาขึ้นตรง ตรงหัวพระพุทธรูปพอดีเลย <laughs> น่าจะสิ้นสุดตรงนี้นะจ๊ะ อ๋อ น่าจะสิ้นสุดละคิดว่า มีตรงข้างในแหมแหมองค์หนึ่งนะจ๊ะ น่าจะแบบนี้ละข้างบนนี่เป็นศาลา โอเค น่าจะสิ้นสุดแล้ว อืม ตรงนี้ก็เป็น มีละ อ๋อ มีตรงนี้แหมนิดหน่อย ยังมีแหมนิดหน่อยอะเจ้า มีลืบลืบข้างในนี่แหมนิดหนึ่ง แต่ทางเดินนี่บ่ได้ละ นี่ แล้วก็มีแอบอยู่ตรงนี้แหม แหมองค์เลยละบนนะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วจ้ะ โอเค ถ่ายรูปเลยจ้า เออ